จากที่ ไม่มีประธานมีแต่กริยาด้วยความจางคาย เอาในกอในขอนายวิชัย ด้วยความจางคาย ดับไม่เหลือ จางคาย ลมหายใจ บวกกับดวงจิตที่เกาะก็จางคายดับไม่เหลือนี่ก็คือเจโตวิมุตติ เกิดที่ขันธ์ห้า จุดสิ้นสุด การใช้ลม ในการปฏิบัติธรรมภาวนา โดยมีสัตว์ เป็นอายตนะภายในลึกสุดชั้นแรกสุด เห็น สังเกตเห็นสังเกตชอบ รู้ชอบว่าขันธ์ห้าดับ และแยกตัวออกไปแล้ว การที่รู้เนี่ย ก็คือปัญญาวิมุตติ รู้ มีความเห็นตั้งแต่แรก และ ได้พิสูจน์ ซึ่งสอดคล้องและเป็นสิ่งเดียวกัน ว่า ขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ ไม่เป็นของสัตว์ไม่ใช่ของสัตว์ ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปแล้ว นี่ก็คืออวิชชาดับก็คือปัญญาวิมุตติเกิดขึ้น ละความเป็นตัวตน สัตว์ละความเป็นตัวตน จากขันธ์ห้า ก็เหลือ สัตว์ ผู้เดียว เพราะอายตนะภายนอกของสัตว์ ที่สัตว์มาอาศัยอยู่ โดยปุถุชน ยังคิดว่ามีความเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์ แต่เมื่อปฏิบัติ ตามที่พุทธองค์ออก บอกนะครับพุทธองค์บอก ก็คือมรรคที่มีองค์แปด ข้อที่เจ็ดก็คือสัมมาสติ ก็คือสัตว์ ก็คืออายตนะภายใน ดูขันธ์ห้าอายตนะภายนอกหายใจเข้าและหายใจออก จนในที่สุด ขันธ์ห้าไม่ต้องการ พลังงานไม่ต้องการลมหายใจโดยธรรมชาติ ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไป ก็เหลือแค่ สัตว์ อายตนะภายนอก ของสัตว์ก็คือขันธ์ห้า ที่มาอาศัยอยู่ ดับ และแยกตัวออกไปแล้ว ก็เหลือ แต่สัตว์ ผู้เดียวเหลือพลังงาน ที่ไม่ตาย ผู้เดียว สิ่งเดียวสิ่งหนึ่ง พุทธองค์ก็เรียกสิ่งนี้ เมื่อสัตว์ดับ หลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ่งหนึ่งก็ปรากฏ ก็หมดอวิชชาที่ขวางกั้นหมดอวิชชาก็คือ ปัญญาวิมุตติปรากฏ ก็เหลือแต่พลังงาน สิ่งหนึ่ง เป็นพลังงานผู้ไม่ตาย ขันธ์ห้า เกิดตั้งอยู่แล้วก็ตาย ผู้ไม่ตายมายึด ของที่เกิดแล้วก็ตาย มันก็เลยเกิดความทุกข์ นี่ก็คือ เจโตวิมุตติ เกิดขึ้น ที่จุดสิ้นสุดการใช้ลม ในการปฏิบัติธรรมภาวนา ที่ขันธ์ห้า โดยมีสัตว์เป็นผู้สังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบ เมื่อสัตว์ดับแยกตัวออกไปแล้ว ปัญญาวิมุตติ ก็ตามมา ปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นที่สัตว์ นี่ก็คือ จุดผัสสะ เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของสัตว์จุดผัสสะออกจากสังสารวัฏเกิดขึ้น ที่ สัตว์ ผัสสะดับ เวทนาก็ดับอุปทานก็ดับ ผัสสะดับ ตัณหาก็ดับอุปทานก็ดับภพก็ดับชาติก็ดับ ชรามรณะ ก็ดับ ช่วงนี้ ขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆอันนี้คือสเต็ปแรก ขั้นตอนที่หนึ่ง หลังจากนั้น ก็ เป็นขั้นตอนที่สอง ก็เกิดขึ้น ก็คือ สิ่งหนึ่ง เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่หรือดำรงอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นๆ และตามมาด้วยในที่สุด ชีวิตของขันธ์ห้า ยังไม่สิ้นความตายของขันธ์ห้ายังไม่มาถึง กายของขันธ์ห้ายังไม่พัง ลมหายใจแรก ของขันธ์ห้า เกิดขึ้น สัตว์ สิ่งหนึ่ง ก็ ดูแลขันธ์ห้า ตามอริยสัจสี่ อย่างมีวิชา เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ รอการทำกาละ ตามอายุ เมื่อกาละมาถึง สิ่งหนึ่งก็คืนกับ อสังขตะ อย่างถาวร